เปิดตำนานคู่มวย ต่อยกันมากที่สุดถึง สิบเอ็ด ไฟต์จากคู่แค้นที่ต้องซัดนวมฟาดแข้งใส่กันบนเวที จนกลายเป็นเพื่อนรัก จอมโหดอิมิเนนแอร์และวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมสำหรับคนที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานมวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า ต่อไป ในวงการมวยไทยยุคปัจจุบันไม่บ่อยนักที่เราจะเห็นคู่มวยที่เจอกันเกินสิบภาคต่อยกันมาตั้งแต่เป็นเด็กหนุ่มยันอายุเข้าเลขสามแถมสถิติก็เบียดกันสุดๆแฟนมวยประทับใจทุกไฟต์แต่คู่มวยแบบนี้มีอยู่จริงนั่นคือการพบกันระหว่างจอมโหดหมูปิ้งอร่อยจุงเบยกับวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่ฟาดปากกันมาถึงสิบเอ็ดครั้งจนกลายเป็นคู่ซีนอกสังเวียนจอมโหดกับวันฉลองเป็นนักมวยที่อายุห่างกันไม่ถึงปีและเริ่มต้นดังในเวลาไล่เลี่ยกันน้ำหนักตัวได้กันส่วนสูงไม่หนีกันเท่าไหร่ที่แตกต่างคือสไตล์การชกทำให้คู่นี้เหมาะสมที่จะมาสู้กันเป็นอย่างมากวันฉลองเจ้าของฉายาซ้ายอันธพาลเป็นมวยบูที่ออกแข้งได้ดีน้ำอึดน้ำทนดีชอบพลิกสถานการณ์มาได้ตลอดมีลูกเก่งคือลูกเตะก้านคอส่วนจอมโหดเป็นนักมวยที่ใช้หมัดได้ยอดเยี่ยมพลังหมัดหนักแน่นเก๋าเกมอาวุธได้น้ำหนักดีที่สำคัญทั้งคู่อยู่ในศึกเดียวกันและเป็นนักมวยที่ได้ออกตู้เจ็ดสีบ่อยครั้งพอชกได้สนุกสุดท้ายวันฉลองกับจอมโหดทางมวยจึงหนีกันไม่พ้นและต้องเจอกันมาถึงสิบภาคตลอดสิบภาคของวันฉลองกับจอมโหดมีครบทุกรสชาติทุกไฟล้วนสร้างความบันเทิงและความประทับใจแก่ผู้ชมเป็นอย่างมากพอสู้กันได้สนุกไม่มีใครยอมใครเกิดเป็นกระแสเรียกร้องให้จัดอยู่ตลอดสุดท้ายวันฉลองกับจอมโหดก็เลยได้มาเจอกันตั้งแต่น้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์จนถึงการชกครั้งสุดท้ายชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เวทีมวยช่องเจ็ดสีในภาคที่สิบเอ็ดจากนักมวยที่ต่างฝ่ายต่างไม่ได้รู้จักกันเวลาค่อยๆทำให้เขาทั้งคู่สนิทกันมากขึ้นผ่านจำนวนไฟต์การชกที่มากขึ้นก่อตัวเป็นมิตรภาพของเพื่อนรักต่างค่ายในที่สุดวันฉลองกับจอมโหดก็จูงมือประกาศขอชกกันเป็นครั้งสุดท้ายในภาคที่สิบเอ็ดเมื่อเดือนพฤษภาคมสองปีที่แล้วเพราะหลังจากนี้เขาทั้งคู่จะไม่ชกกันอีกแล้วโดยสถิติก่อนไฟต์สุดท้ายวันฉลองชนะสี่จอมโหดชนะสี่เสมอกันไปสองครั้งทำให้ไฟต์ที่สิบเอ็ดเป็นแมตช์ตัดสินแห่งศักดิ์ศรีของทั้งคู่บนเวทีช่องเจ็ดสี
ผมก็ไม่มีอะไรมากสิบกว่าเที่ยวแล้วผมจะบล็อกหมัดอย่างเดียวครับ
เดี๋ยวฮะเขาบอกว่าบล็อกหมัดอย่างเดียวสิบกว่าเที่ยวแล้วนะเขาคุยมาอย่างนี้ตอบโต้หน่อยครับ
ก็ผมก็จะบังแข้งซ้ายอย่างเดียวครับ ก็ไม่อยากต่อยครับเบื่อหน้าแล้วครับ
เกมการชกดำเนินขึ้นวันฉลองกับจอมโหดถอดความเป็นเพื่อนไว้ข้างล่างเวทีขึ้นไปใส่กันยับก่อนที่วันฉลองใช้จังหวะหมุนตัวเหวี่ยงหมัดเข้าเต็มใบหน้าของจอมโหดลงไปนับแปดในยกแรกสถานการณ์เป็นฝั่งวันฉลองได้เปรียบค่อนข้างมากแต่พอขึ้นยกสองจอมโหดเดินหน้าสาวหมัดและอาศัยหน้าที่ทองจังหวะวันฉลองเมาหมัดระดมกำปั้นใส่เพื่อนรักขนาดใหญ่วันฉลองถูกนับแปดถึงสองครั้งก่อนที่จะมาโดนหมัดอีกชุดสุดท้ายกรรมการโบกมือยุติการชกเพราะสภาพวันฉลองไม่พร้อมสู้ต่อ ปิดฉากภาคที่ สิบเอ็ด โดยการเสียเข็มขัดแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์และเพิ่มสถิติให้กับจอมโหด ชนะไป ห้า จาก สิบเอ็ด ครั้ง แต่ถึงอย่างนั้นเขาทั้งคู่ก็ไม่มีอะไรติดค้างในใจเพราะต่างสู้กันด้วยหน้าที่ความรับผิดชอบ ที่เหลือต่อจากนี้พวกเขามีแต่ความรู้สึกดีๆ มิตรภาพที่มอบให้กัน ในฐานะนักมวยวัย สามสิบ บวก ที่ยังยืนระยะรักษาสภาพอยู่บนเส้นทางนักสู้ได้เหมือนกับวันวาน และนี่คือเรื่องราวของวันฉลองกับจอมโหด เพื่อนรักที่ซัดกันมาถึง สิบเอ็ด ครั้ง ถ้าแฟนมวยถูกใจฝากกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานมวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า ด้วย